ค่ะ แล้วก็จากตัวเลขการติดเชื้อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่ สามพันแปดสิบห้า คนเนี่ยนะคะ ถ้าไปดูสถิติเนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่มีการรายงานถึง สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเขาบอกว่าสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่าทีเดียว เช่นเดียวกันกับในส่วนของผู้สูงอายุก็สูงกว่าสัปดาห์ก่อน หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขดังกล่าวก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อรายวัน คือที่เรามีการรายงานอย่าง สามพันแปดสิบห้า คน
อืม
ก็คือป่วยติดโควิด สิบเก้า แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเอง
คือเข้าระบบใช่ไหม
เข้าระบบไปรักษานะคะ
ฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยนะที่คุณหมอมีการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยตัวเลขการติดเชื้อจริงๆ น่าจะอยู่ที่หลักประมาณ สองหมื่นสองพันสามสิบหก คนถึง สามหมื่นหกร้อยหก คนทีเดียว เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรารายงานที่จังหวัดชลบุรี แปดพัน กว่าคนเห็นไหมคะ
ครับ
อันนี้คือแค่จังหวัดเดียวเท่านั้นเอง
อืมคือเกินตัวเลขที่บอกว่าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วในระบบแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตัวเลขจริงๆ น่าจะหลักหมื่นอัพอย่างที่บอกเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ ก็เป็นการจัดทำสถิตินะคะ จากนายแพทย์ธีระวรธนรัตน์นะคะ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คุณหมอได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์การระบาดในไทย สถิติรายสัปดาห์ของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง สาม มิถุนายนนะคะ คือจำนวนป่วยนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ สามพันแปดสิบห้า คน ก็ถือว่าสูงกว่าสัปดาห์ก่อน สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นกี่เท่าตัวก็ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่า แต่ก็มากกว่า สี่ สัปดาห์ก่อนถึง แปดสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เท่าค่ะ ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิต หกสิบแปด คนก็ถือว่าสูงกว่าสัปดาห์ก่อนนะคะ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งจุดหกสอง เท่า แต่มากกว่า สี่ สัปดาห์ก่อนนั้น ห้าร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ หรือว่า หกจุดแปด เท่าค่ะส่วนจำนวนผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สองร้อยสี่สิบสาม คน อันนี้อาจจะน้อยกว่าสัปดาห์ก่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มากกว่า สี่ สัปดาห์ก่อน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดหนึ่งห้า เท่า ส่วนจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบ สามร้อยแปดสิบหก คน ลดลงกว่าสัปดาห์ก่อน เก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มากกว่า สี่ สัปดาห์ก่อน เจ็ดสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดเจ็ดหก เท่า แล้วก็มีการคาดการณ์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าน่าจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันนะคะอย่างน้อย
ครับ อืม
คืออย่างที่ย้ำกันเสมอนะคะ ตัวเลขที่มีการรายงานทุกวันนี้ในส่วนของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย คือผู้ป่วยยืนยันที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายคนป่วยตรวจ เอ ที เค ไปหาหมอตรงเนี้ย เขาไม่ได้นับเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแต่ละวันน่าจะมีป่วยถึง สองหมื่นสองพันสามสิบหก ถึง สามหมื่นหกร้อยหก คน ก็ยังคงทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าสูงสุดนะคะ นับตั้งแต่ปลายปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยที่รายงานมันน้อยกว่าตัวเลขที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะในระบบเนี่ยคือเอาคนที่เฉพาะเข้าโรงพยาบาลเท่านั้นพอเป็นแบบนี้เห็นตัวเลขที่คุณหมอคาดการณ์คือ
อืม ค่ะ
สองหมื่นสองพัน ไปจนถึงสามหมื่น
ค่ะ
เนี่ยนะครับทำให้สิ่งสำคัญคุณหมอแนะแบบนี้ครับว่าต้องระวังสุขภาพใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทและก็ป้องกันตัวสม่ำเสมอนะครับซึ่งยังคงเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนไทยที่ต้องการสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิตของตนเองและครอบครัวเลี่ยงนะที่ไหนที่แออัดระบบระบายอากาศไม่ดีเรื่องของของกินคุณหมอกลับมาแนะนำอีกแล้วนะครับว่าไม่ควรที่จะแชร์ของกินจากคนแปลกหน้านะครับหรือว่าใช้ของร่วมกับผู้อื่นนอกบ้านนะครับรักษาความสะอาด
อืม
บริเวณที่ใช้งานร่วมกับผู้อื่นไม่สบายเนี่ยคุณหมอแนะนะแยกในการกักตัวเนี่ย เจ็ดถึงสิบ วันเป็นเบื้องต้นณขณะนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือแยกกักตัวไปก่อนจนไม่มีอาการแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ซ้ำด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ผลลบ แล้วก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อตนเองแล้วก็สังคม ใส่หน้ากากอย่างถูกต้องด้วยนะ อย่างสม่ำเสมอ ที่ไม่ใช่บอกว่าอะไรที่บอกว่าอย่างถูกต้อง บางทีเราใส่กันแล้วเราเผลอเลออะ คือเราใส่ไว้ใต้คางแบบนี้ค่ะ
ครับ ไม่บางทีใส่แล้วเวลาพูดพูดแล้วหน้ากากมันหล่นลงมาเรื่อยๆไง
มัน ใช
เราเห็นสุดท้ายแล้วเนี่ยคือจมูกเปิดโล่งจ้ะ
่ คือถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย
ฮะ
มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงไง
ครับ
นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอย้ำเลยนะคะว่าติดเชื้อแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่จบแค่ชิวๆแล้วหายนะ
อืม
ย้ำกันต่อแต่ป่วยได้รุนแรงได้ตายได้ แล้วก็เสี่ยงต่อภาวะผิดปกติระยะยาวอย่างลองโควิดด้วย ต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อหรือไม่ติดซ้ำ อันนี้ย่อมดีที่สุดนะคะ หากเพิ่งไปร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก ไปร่วมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ หรือว่ามีคนที่แออัดเยอะๆนะคะ โดยไม่ได้ป้องกันตัวก็ควรที่จะสังเกตอาการตนเองในช่วงสัปดาห์นี้เอาไว้ด้วย คือฝากไว้สักนิดหนึ่งสำหรับอาการลองโควิด
ครับ
เพราะว่าคนใกล้ตัวเนี่ย เป็นกันเยอะมากทีเดียวค่ะคือช่วงที่เป็นโควิดหลายคนบอกว่ามีลักษณะเหมือนมีมีดเนี่ยมาบาดที่คอ
อืม
มันเจ็บคอมากๆ
อืม
มันเจ็บคอค่ะ เหมือนกับมีดเนี่ยมาบาดที่คอ
ฮะ
แล้วก็ไอตลอด พอหายโควิดไปแล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะของอาการลองโควิดจนนอนไม่หลับต้องกลับไปรักษากันต่อ ก็คือไอตลอดทั้งคืน หรือบางคนก็บอกว่านอนไม่หลับค่ะ สองสาม เดือน อันนี้ก็เป็นลักษณะอาการของลองโควิดเช่นเดียวกัน แล้วมันส่งผลกระทบนะต่อการหลับการนอนอะไรต่างๆ
อืม
รวมถึงเรื่องของการทำงานเวลาเราหลับไม่สนิทแล้วแบบนี้นะคะ
ครับ หงุดหงิด
โอ้มันก็หงุดหงิดตอนเช้ามันก็
ง่วงนอน
ใช่ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้น ไม่เป็นน่าจะดีที่สุดนะคะ
ใช่ลองโควิดเนี่ยคืออย่างที่คุณมาบอกถ้าไม่เป็นเนี่ย
อืม ค่ะ
มันสามารถที่จะ ในการที่จะป้องกันตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ไม่เป็นแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าหลังจากหายแล้วมันจะมีอะไรตามมาอีกไหม
ค่ะ